ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
หมอกุ๊กนะครับผม สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของหมอกุ๊กกับหมอพานจะมาแนวทางความฝันของโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็มีความฝันดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม แล้วก็ได้เราบอกคนที่มาปัดเป่าใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ค่ะ ค่ะ ได้เว้า ได้ เราบอก
อืมครับครับผม
กันไปแล้วว่าฝันแบบนี้
ครับก็เราบอกฝันในลักษณะนี้เขาก็ตีออกมาคล้ายๆกัน
คล้าย ๆ กัน
ครับครับผมแล้วของสูตรคำนวณเนี่ยงวดนี้ได้ทำไหมครับหมอกุ๊ก
บอกเลยงวดนี้พี่ไม่ได้ทำ
อ๋ออ้าวทำไมล่ะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือว่ามัน มันเยอะเกินไป
เลขมันหลาย
อืมอ๋อ
มันหลายตัว
ไปจั่งซี้บ่ค่ะ
กลัวแนวทางตัวเลขมันจะหลายตัว
แม่นแล้ว
อืม
ครับ
พอไปจับแล้วไปตัดหน้าตัดหลัง แล้วพอไปจับคู่แล้วมันจะเยอะ
ค่ะ
อืมครับแต่ว่า
อ๋อ อั่น งวดนี้นี่ คันเฮ็ดนี่มันได้หลายตัวจั่งซี้บ่ค่ะ
มันได้หลายตัว คันมันออกมัน
อืม
มัน มันมาตัวใดเกาะบ่หั้นนี่ ตัวใดนะ
06กับ88
88 กับ 06 388 ค่ะ
388
ถ้ามันจะทำมันก็จะหลายตัวอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม แต่ได้ ถ้าแม่น ถ้าจำบ่ผิด ถ้ามันมาเลขตัวเดียว มันสิมาเลข 8
อืม
อืม มันจะมี 8 แล้วตัวเดียว
ครับผมหมายถึง เลขวิ่งอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ
อืมสมมุติถ้าเกิดทำออกมาเลยเลขสูตรมันจะได้ประมาณกี่ตัวของงวดนี้ของหมอกุ๊กอะครับ
ของงวดเนี้ยนะ ตั้ง 6 คู่แน่ะ
6คู่อ๋อ
อืม 6 คู่แล้วไปตัดอีก มันก็จะเยอะอีก
เออ ก็คือแต่ละงวดมันได้ไม่เท่ากัน
ใช่
อืมครับผม
เพราะว่าถ้าตัวไหนมันคล้ายกับ ไม่ มันไม่เหมือนใคร เราก็จะตัดออก จะตัดมันออก
ครับผม
พอมาทำ ก็เลยนั่งคิด
อืมครับไม่เป็นไรถ้างั้นก็เน้นไปทางความฝันแล้วก็เลขที่หมอกุ๊กให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดเนาะ
ใช่ๆ
นะครับก็งวดก่อนหมอกุ๊กก็ได้ทั้ง88แล้วก็06 06เนี่ยเขาถูกกันทั้งงานเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ถูกกันทั้งงานเลย
ก็คือตอนที่ว่าไปงานที่สุรินทร์งานศพของคุณปู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับผม06กับ88หมอกุ๊กนะให้ไว้88โค้งสุดท้ายพอดีเลยนะครับผมเป็นยังไงนะครับเลข06ที่ปู่ท่านมาให้ยังไงนะครับหมอกุ๊ก
ใช่ อ๋อ เลข 06 นี่ก็คือว่ามีปู่มา มาบอก มาเข้าฝัน
ครับ
นะคะ บอกลูกชาย บอกว่า บอกให้ 06 เลย
อ๋อ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็คืนแรกที่งานศพคืนแรกของทวดของปู่เนาะ
ครับ
อืม จุด จุดธูปได้ 06 เหมือนกัน
อืมตรงกันคักเนาะ
นะคะ อืม วันนี้ก็มาเลขฝาโลงเพิ่นก็
อืม
688
ครับออกหมด
ค่ะ
จ้ะแต่
เลย
แต่แต่บ่ได้บอก
อืม
06 เนาะ วันนั้นมันแบบมันวุ่นวายมันยุ่งกันอยู่นั่นนะ
ครับ
ค่ะ
จำได้มันก็เลยเว้าไปบ่หมดบอกไปบ่หมดเนาะ
ครับ
มาทีหลังอีก
ค่ะ
แสดงว่าปู่เพิดนี่ชอบเกี่ยวกับแนวทางตัวเลข
จ้ะ
มากเลยทั้ง 06ทั้ง88เลย
จ้ะ จ้ะ
อืมแม่นมากเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นน่ะหมอกุ๊กได้ฝันอะไรเกี่ยวกับปู่ไหมครับหลังจากที่กลับมาบุรีรัมย์แล้ว
หลังกา จากที่กลับมาแล้วไม่ได้ฝันเกี่ยวกับปู่เลย แต่แต่มาฝัน
อืม
ฝันนี่คือ คือฝันตรงนี้คือจำแบบแม่นมากเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดินไปเห็นลูกนกมันตก ลูกเอ่อ
ค่ะ
ลูกนกตัวเล็ก ๆ มี 2 ตัวมัน มัน มัน มันตกลงมา
ครับ
จากรัง มันร้องเสียงดังมากเลยนะ บอกเสียงดังจริง
อื
ๆ เราก็เลยต้องรีบจับกลัวคนอื่นเขาจะรำคาญ
มครับ ครับ
ก็เลยจับลูกนกมา
ค่ะ
2 ตัว แล้วก็จะไป
ครับ
อืม
ถ้าเราจะปล่อยกลัวไก่มันก็จะจิก
ครับ
อืม ก็เลยจะมาสองตัวไอ้ลูกนกนั่นน่ะ พอจะไปวางปุ๊บเป็นเด็กน้อย
อืมครับ
อืมค่ะ
อืม เป็นเด็กน้อยก็เลยว่าในความฝัน เราก็ตีเลขเลย ในความฝันตีเลขเลยนะหนึ่งสอง
อ๋อ 12
ตีเลขก็ว่านกหนึ่งแล้วมันมีสองตัว ก็เป็นหนึ่งสองแล้วก็มีเด็กมาอีกก็เลยเขียนเป็นหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่ามีเด็กมาคน
อ๋อ
อืม
หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ ก็เลยตีเป็นตัวนี้เนาะ
มันมีนก 2 ตัวใช่ไหมครับหมอกุ๊ก?
นกสองตัว นก
อ๋อ
นกส่วนมากเขาเขาจะตีเนาะผู้เฒ่าที่เขาโทรมาแล้วก็พูดความฝันให้เขาฟังเขาก็ตีเหมือนกันแล้ว
อืม
ครับผม
ก็ว่านกก็หนึ่งแล้วก็สองตัวก็เป็นสองแล้วก็มีเด็กอีกแต่เขาจะเป็นแบบหนึ่งสองหนึ่งของเขา
ครับ อืม อ๋อ เป็น 121
ใช่
แต่ของเราเขียนลงไปเป็น 112
ใช่
แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไป 121 เหมือนที่คุณแม่ ค ท่านนั้นตีก็ได้เนาะ หมอกุ๊กเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือตีเราเราไม่ต้องแบบไปเอาเยอะ
ครับผม
เอาแบบเอาแค่จำนวนที่เราเห็น
อืมครับ
ค่ะนี่นี่ก็คือตีเนาะ
ครับนก
ค่ะ
นกก็ 1 เด็ก เด็กก็ 1
เด็ก ก็ 1
อืม นกสองตัว
แล้วก็นก 2 ตัว เออ ตีง่าย ๆ เลย
อืม
ค่ะ
นะครับอืม
ค่ะ
ก็คือ
แล้วที่ที่หลังจากวันนั้นก็มีฝันอีกเนาะฝันว่าได้ขับมอไซค์
ครับ
เนาะคันที่ขายไปแล้ว
ครับ
แต่เลขทะเบียนน่ะ มันเป็นหกแปดนะคะสอง
68
68 อ๋
สองหกแปด
อืม
อ
มันตรงเลขกับฝาโลงของปู่ที่มันออกหกแปดแปด
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อทะเบียนมันแค่ 2 ตัวใช่ไหมครับหมอกุ๊ก?
ค่ะทะเบียนทั้งหมดมันสี่ตัว
อ๋อ
นะคะเก้าสองหกแปด
92
9268
ค่ะรถ
9268
คือรถรถเครื่องคันเนี้ย ตอนนั้นที่ที่อยู่กรุงเทพนะตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้ขาย เพราะว่ารอรอที่จะขายอยู่ พอฝันเห็น
ครับ
พอเดินออกไปที่มัน มันยังไงอะทำไมอยากเห็นรถคันนี้จังแต่มันออกทะเบียน
อืม
อื
นะคะสามตัวโต๊ด
ม
เออรถคันนี้ด้วยมั้ง
เออ
มันออกตัวไหนนะคะ งวดนั้น?
วันนั้นมันออกอะไรนะมันออกหกสองเก้าสองอะไรนี่แหละ
อ๋อ
อืม 6 อะไรนะ
คน
629 อะไรงี้ใช่ไหมคะ?
หรือหกสองเก้าหรืออะไรนี่แหละตอน
เออ ๆ ๆใช่
อ๋อมา 3 ตัว
นั้นน่ะ
962
ค่ะใช่ใช่
อืม
เออ แต่ทะเบียนมัน 9268
เก้าสองหก
มันก็ออก 3 ตัว แต่ว่าต้องตัดซื้อ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นถ้าหมอให้หมอกุ๊กจับให้
อืมต้องตัด
3 ตัวนี้จับเป็นตัวไหนดีครับหมอกุ๊ก?
ถ้าจะจับให้นะจะจะจับให้ก็คือสองเอ้ยเก้าเก้าอะไรนะเก้าสองหก
อ๋อ 926
มันมันเป็นเก้าสองหกก็จะตีถ้าจะจับอะก็เก้าสองหกแล้วก็เก้าหกแปดเอ้ยสองหกแปด
อืม 268 กับ 926
ค่ะ
926 เลขตัวนี้เคยออกเนาะ
เลขคือตัวนี้เคยออกเอาตัวตัวที่ที่เคยออกเนาะที่เราเคยฝันเห็น
อืมแต่มัน ครับ ครับผม อืม แสดงว่างวดน่ะ
ตั้งแต่ขายไปเพิ่งได้เพิ่งได้ฝันเห็น
อ๋อครับๆ
ขายไปแล้วรถคันนี้เนาะ
อัน แสดงว่าเลขตัวนี้นี่หมอกุ๊กเคยถูก 3 ตัวใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะนี่ถูก
ค่ะ
เออ ที่มันออก 962 นี่ใช่ไหมครับ งวดนั้นเนาะจำได้อยู่
ใช่ใช่ใช่งวดนั้นที่มันออกอ่ะ
ปีที่แล้วหรือเปล่าเนาะ
ไม่ไม่ไม่รู้
กับ 62
อืมไวๆนี่แหละ
ตอนไหนเพราะว่า
ค่ะ
เออ
เพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
อืมน่าจะปีที่แล้วนั่นแหละเพราะว่า
ค่ะ น่าปีที่แล้ว
อืมครับ
เราเพิ่งกลับมาพี่เพิ่งกลับมา
ครับ เพราะว่าสังเกตฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นี่
นะคะ
ส่วนใหญ่มักจะออกทะเบียนรถใช่ไหมครับหมอกุ๊ก?
ใช่
อืม ครับ
แต่ดูที่ที่ปู่ก็ยังมีห้ามีห้าอยู่
ครับ
แต่พอห้าในที่เราคุยกันกับแอดมินเนาะกับ
ครับ
ค่ะ
กับ FC FC ของน้องนิวแหละ เมื่อเช้าก็เลยโทรคุยกันว่า
ครับ
เขาได้เขาได้อะไร พอดี เอาหมอกุ๊กอะพี่อะได้มาตัวเดียวได้มาเลขห้าอืม
อืม ครับ
งั้นก็เอาเลขศูนย์ใส่เลยเป็นห้าศูนย์เพราะว่ามาห้าศูนย์มันตรงกับอายุของหลวงพ่อมหาน้อย
อ๋
อายุเต็มห้าสิบพอดี
อืม ค่ะ
อครับ ๆ อันนี้เป็นคุย ที่คุยกับ FC แล้วหมอกุ๊กก็เลยเอา
ใช่
0 ไปให้ FC ท่านนั้น เป็น 50
ใช่ เป็นห้าศูนย์เขาก็เลยืว่าห้าศูนย์เป็น
อ มครับ ครับผม
พอดีมันไปตรงกับอายุของหลวงพ่อมหาน้อย เมื่อคืนเมื่อวานนี้ครบห้าสิบเนาะจัดงานวันเกิดเมื่อคืน
อืม ครับครับผม
นะคะทำบุญ
50 มัน
อืม งั้นเอา 50 ไว้ด้วยไหมครับหมอกุ๊ก
เอาห้าศูนย์ไปด้วย
เออ เอา 50 ไว้ด้วยก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ
นะคะ แล้วถ้า FC จะยังไงหรือญาติธรรมจะยังไงก็ให้ดูเนาะดูนพินิจนะคะเป็นแนวทางใครชอบอะไรยังไงนะคะแต่เลขปู่ก็ยังอยู่นะคะเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับครับผม ครับ ครับ ครับครับ ก็คือสรุป สรุปตั้งแต่ต่องวดยันโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
จ้า
แล้วก็ดูว่า ม หมอกุ๊กนี่ชอบตัวไหนเป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นพิเศษ อย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม เพราะว่าทุก ทุกตัวนี่มันตัวเลข
ถ้าชอบถ้าชอบเป็นเป็นส่วนตัวนะ ในในในใจที่ชอบว่าชอบห้าศูนย์แล้วหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ 50 แล้วก็ 112
นี่คือชอบอันนี้คือคือคือส่วนตัวเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วแล้วก็มีเลขที่ขึ้นฝ่ามือด้วยใช่ไหมคะพี่กุ๊กไก่?
เลขที่ขึ้นฝ่ามือก็คือเก้าเกตแล้วก็ห้าหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ 97
ห้าหนึ่งนี่คือจะแวบแต่พอมาวันหลังมาทำอีกนะ แต่มันไม่มีมันมีแต่วันนั้นวันเดียว
อืม
อืมครับ
ค่ะ
พอวันหลังมาก็มีญาติหรือ FC เขามาปัดเป่า
ครับ
นะคะ ลงหน้าเสริมดวง
อืมครับครับผม
นะคะเขาก็บอกแล้วก็มาทำเอ๊ะมันก็ไม่มีไม่ขึ้นไม่อะไรเลยมองไม่เห็น
เออมันขึ้นแค่รอบเดียวใช่ไหมครับ
เห็นขึ้นรอบเดียวมันไม่ได้
ค่ะ
เออ
ขึ้นบ่อยไม่เห็นนะคะ ก็ยังมีตัวนี้อยู่
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มีต่องวด เราเอาอายุของคุ ปู่ทวดไว้ด้วยเนาะค่ะเนาะเพราะ
จ้ะปู่ทวด
อืม
ว่ายังไม่ออกเนาะ
ไว้ด้วย อ่าจ้ะยังไม่ออก ก็เหมือนคราวก่อนเหมือนปู่เนาะที่มันตามหลังมานะ
ค่ะ
ครับ
คะ
อายุเท่าไรนะคะพี่กุ๊กไก่?
ตอนนั้นเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งใช่ไหม
อื
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง
อือ
ม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
มันออก 72
ครับ
มันออกเจ็ดสอง
อืมเลข
ค่ะ
อ่า เป็นอายุของคุณพ่อ อายุของคุณพ่อหมอพานเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นคุณพ่อ
ยังออกย้อนหลัง แต่ของปู่เนี่ยออกทั้งเลขธูป แล้วก็ออกทั้งฝาโลง เหลือแค่อายุ
ค่ะ
อืม
คิดว่างวดนี้หนีไม่พ้น
ค่ะ
เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับปู่ตอนที่ท่านเสียชีวิตอะ มาหมดเลยเนาะหมอกุ๊กเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออฝาโลงก็ 688 นะครับ แล้วก็เลขธูปก็ 06 แล้วยังมาบอกลูกบอกหลานอีกว่าออก 06 อืม
ใช่
อา อายุเท่าไรนะคะพี่กุ๊กไก่
ปู่ทวดใช่ไหม
ปู่ทวด
ครับ
ปู่ทวดเก้าสิบห้า
ค่ะ
โอ
อื้
อาจจะเก้าห้าย่าง
ม
95
เก้าหกใช่ไหม
96ก็
อืม
ประมาณ
ตรงกันกับทะเบียนรถนะคะ
ค่ะ
เออ 95
เก้าห้าย่างเก้าหกนะคะ
อืม 95 ย่าง 96 นะครับ
เพราะว่าก็มี FC บางท่านโทรมาเนาะเขาเคยยังไม่ได้ปัดเป่าเขาก็มาบูชาเดี๋ยวให้หมอพานพูดอีก
อื อ ครับ ครับผม
อืมแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาโทรมาเขาจะปัดเขาจะปัดเป่านะคะ แค่เขาโทรมาก็บอกว่าเขาก็ปัง
อื
เขาได้ไปห้าสิบบาทเขาบอก
ม อ้อ ไปถูกต่างประเทศใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ไปถูกต่างประเทศ
เอออ้าว ครับผม
แต่ไอ้งวดที่ผ่านมาก็มี FC เหมือนกัน เขาเคยยังยังไม่ได้ได้ปัดเป่าไปครั้งหนึ่งเขาเคยปัดเป่าไปครั้งหนึ่งเขาถูกรางวัลที่สี่สองใบ
อ๋อ ปัดเป่าจากหมอกุ๊กกับหมอพานนี่ใช่ไหมครับ?
ใช่
เออ
อืมเขาก็โทรเขาก็โอนตังมาร่วมทำบุญด้วย
ครับ เออ ครับผม ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมที่มีโชคมีลาภเนาะ
นะคะเขา จ้ะ
นะครับผม
ก็เลยว่า แต่ตอนเนี้ยเขาว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้าย จะรอดูโค้งสุดท้ายเนาะถ้ามีอะไรดีเดี๋ยวก็จะทักบอกน้องนิวนะคะ
อืม เออครับ ครับผม
เพราะว่ามีว่าคืนนี้อาจจะขอปู่นะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะขอปู่วันนั้นปู่ก็ให้นะ แต่บอกแม่ไปแล้ว บอกแม่แอดมินไปแล้วก็ดูกันที่ว่าศูนย์หกอ่ะแต่ก็ลืมกันเนาะเพราะว่ามันมันหลายวัน
อ๋อ ครับผม อืมครับ
นะคะที่ที่เลขน้ำมนต์อะ
ครับผม อืม ครับ
แต่เราก็ลืมกัน
ครับ ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางของหมอกุ๊ก เดี๋ยวก็จะขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชม ตัวที่หมอกุ๊กชอบเป็นพิเศษว่ามีตัวไหนบ้างนะครับหมอกุ๊ก
หมอกุ๊กที่ชอบพิเศษก็คือเลขห้าศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง
50 แล้วก็ 112
ค่ะ อันนี้คือส่วนตัวของหมอเนาะ
อืม ครับ
หมอกุ๊กที่ชอบนะคะ
ครับ ๆ แล้วก็จะ
ถ้าถ้าใครอยากจะมีโชคมีดวงเนาะอย่าลืมทำบุญเสริมบารมีนะคะ เสริมดวงเสริมลาภเสริมความปังให้กับตัวเองเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
เก็บไข้ได้ป่วยนะคะ
อืมครับ
บางคนแค่ฝันเห็นเขาก็ปัง
ครับ
เขาโทรมาเมื่อวานเขาก็โทรมามาจากน้องนิว
เออครับผม
คนสุรินทร์เขาก็อยากจะมาหา
ครับ อืมครับ
นะคะแต่ก็ว่าเดี๋ยวคนแก่เนาะขับรถยังไม่ไหว
เออ ครับผม ส่วนใหญ่ก็อยากจะมาหากันถึงที่
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็อยากจะมาที่โทรปัดเป่าเมื่อคืนก็มาจากน้องนิว
อืม ครับ อืมครับผม
นะคะเขาก็หามาทั่วเขาก็เพิ่งไปเจอนะคะ
อ๋อ บางทีก็หาคลิปหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับผม
จะหาคลิปก็ไปเจอก็มามาจาก FC น้องนิว FC น้องนิวส่วนมากมีแต่ของน้องนิวนะคะ
ครับ อืม ครับเนาะ แล้วก็เผื่ออยากมีโชคมีลาภก่อนที่จะถึงวันเลขออกเนี่ย ก็ต้องหมั่นทำบุญ
ใช่ต้องหมั่นทำบุญนะคะก่อนที่เราจะได้เราก็ต้องให้ก่อนเนาะ
นะครับผม นะครับผม ครับผม
ทำบุญ
แล้วก็อันนี้
เมื่อคืนก็ไปทำอะไรทำทำบุญบ้านเขาเอิ่นทำบุญบ้านเนาะสะเดาะเคราะห์หมู่บ้าน
อืม ครับ ครับ
นะคะ เขาให้สามวันเพิ่งเมื่อคืนคืนแรก
อืมค่ะ
อืมแล้วก็จะไปอีกคืนนี้
อืม ครับครับ
ค่ะ
นะก็จะทำบุญ
ผม ครับ
นะคะ คืนนี้ก็ว่าจะขอโชคกับปู่
อืม ครับ
14 15 16 3 มื้อพอดี
นะคะ
สิบ 16 เลขออกเนาะค่ะเนาะ
สิบหกเลขออก
อาวันนี้วันที่ 15
ค่ะ 3 ครบ 3 มื้อพอดี มื้อ
เออ
ครบสามมือ
เลขออก
เออ
มือเลขออก มืออื่นสามมือวันที่สาม
อืม ใช่ครับเอ่อ
ค่ะ
นะอาจจะ
ของ ของหมอกุ๊กเลข เลขวิ่งเป็นเลข 5
เลขวิ่งอะเลขเลขวิ่งที่ที่ได้มาเนาะ
เป็นเป็น 5
มันเป็นเลขแปด
อ๋อ เป็นเลข 8 อ๋อไม่ใช่
เป็นเลข
5 8 ใช่ไหมครับ
เออห้ากับแปด
อ๋อเลข 8 5 กับ 8
อืม วิ่งห้ากับแปด
อืม อันนี้เป็นในสูตรใช่ไหมครับ 5กับ 8
อันนี้เป็นในสูตร
อืม ครับ 5 กับ 8 เป็นในสูตรเนาะ
อืม
แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบออกกำลังกาย ชอบวิ่ง อย่างงี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็แล้ว
บางคนก็รูดเลย
เออ โลดเลยก็ได้นะครับ
<laughs> บางคนก็รูดเอาเลยนะคะขอให้ปังๆทุกคนเนาะ
ครับผมกัน ครับ
ใครอยากจะนี่ก็ทำบุญปล่อย
ครับ
ค่ะ
ปลานะคะ
ครับ
ถวายสังฆทานทำบุญให้กับตัวเอง
ครับ
แล้วก็เทวดาประจำกายนะคะคนที่โชคลาภเนาะติดติดขัดขัดๆขอให้เขามีโชคมีลาภนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ
ทำหมอพานมีอะไร
ครับขอบคุณหมอกุ๊กมาก ๆนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก ๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ให้ปังเด้อสุขคนสุขคนจ้า
สาธุค่ะ
อืม เดี๋ยวผมไปหา
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพี่กุ๊กไก่นะคะ มีฝันเพิ่มเติม 112 นะคะ แล้วก็ทะเบียนรถ 926 268 นะคะ แล้วก็มี 50 เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ